เป็นเทคนิคการพอกมือเพื่อบรรเทาอาการปวดข้อมือปวดง่ามมือนะครับ ใช้ผงสมุนไพรไทยครับประกอบไปด้วยไพลขมิ้น ฟ้าทะลายโจร อินทรีพอง ใบเตย ใบมะยม ใบหูเสือนะครับ เอามาตำผสมให้ละเอียดนะครับ แล้วก็นำมาพอกทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีครับ จะแก้อาการปวดข้อศอกข้อมือได้เป็นอย่างดี ตำราที่ใช้ก็เป็นตำราจารึกในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จารึกไว้เมื่อปีพ.ศ. 2375 เป็นฉบับที่สมบูรณ์นะครับ เป็นตำรายาที่เกี่ยวข้องกับกระษัย เส้นเอ็นกระดูกและกล้ามเนื้อทั้งหมดนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ครูตู่ได้ศึกษาแล้วก็นำเอาออกมาใช้บางตำรับ ซึ่งสามารถมีประสิทธิภาพในการบำบัดได้เป็นอย่างดีครับ